ช่วยด้วยพี่ฟิล์มช่วยด้วยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เล่นน้ำสนุกจังเลยวันนี้อากาศก็ดีด้วย <coughs> แล้วเมื่อไหร่พี่ฟิล์มจะแต่งตัวเสร็จเนี่ยนี่ก็รอตั้งนานแล้วนะ มาหรือยังเนี่ย เอาตั้งไงมาแล้วพี่ฟิล์มมานี่แล้วพี่ฟิล์ม
อ้าวว่าไงโฟกัสโอ้โหแต่งตัวช้านิดเดียวทำเป็นบ่นไม่ได้
โอ้ยรู้ได้ไงโอ้ย
ได้ยินไงเมื่อกี้โอ้โหพูดซะดังเลย
เป็นไงพี่ฟิล์มโอ้โหวันนี้น้ำเย็นมากเลยนะ
น้ำเย็นนะโฟกัส
น้ำเย็นใช่ไหม
ใช่
ใช่น้ำเย็นมากเลยพี่ฟิล์ม
เอาไปเอาขึ้นไป
ผมกันไม่ได้ป้องกันแล้วไม่มีสาดผมกันไม่ได้เลย
โอ้ยโฟกัสขี้โกงเหรอ
ไม่ได้โกง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปหามาบ้างแป๊บนึงหาอะไรมาบังดีเนี่ย อะไรหันมาเหรอหันมาเหรอรอไปแป๊บเดี๋ยวพี่มาอะไรมากันดีเนี่ย
โอ้ไปไหนไม่ยอมแพ้แล้วเหรอ งั้นเราก็ลอยในสายนี่แหละจะไปเอาอะไรมาสู้กับเราได้นะนี่นะเป็ดเราอะแรงสุดแล้ว เฮ้ยเมื่อไหร่พี่จะมาเนี่ยอุ้ยพี่เอาอะไรมา
โอเค <laughs> ใหญ่กว่าโฟกัสอีก อะไรอย่าสาดฟิล์ม นี่เอามาบังเลย อะไรเอามาบังน่าจะไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ไป
ไม่ฟิล์มจะว่าไปเห็นแพอันนี้ก็นึกถึงบ้านกล่องกระดาษเลยเนาะ
อ๋อจริงด้วยอะโฟกัส
โอ้
เฮ้ย
ฮะ
งั้นเอางี้ไหมล่ะงั้นเดี๋ยวพี่เอาบ้านกล่องกระดาษเนี่ยเอามาวางไว้บนนี้แล้วก็อยู่กันบนนี้ไง
ก็ดีเลยนะพี่ฟิล์ม
งั้นรอแป๊บนึงนะ
ได้ก็รออยู่บนนี้นะโอเค
เดี๋ยวมา รอสักครู่
เร็วๆนะพี่ฟิล์ม งั้นเราก็เล่นรออยู่บนนี้แล้วกัน โอ้โห โอ้ยได้แล้ว เมื่อไหร่พี่ฟิล์มจะมาเนี่ย
นี่ไงโฟกัสเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้
บ้านกล่องกระดาษลอยน้ำของพวกเรา
ว ใช่เดี๋ยวขอขึ้นบิวเลยนะพี่บีม
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ จับให้ได้นะ
จับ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 โอ้ยโอ้โห
อันนี้ก็
ขึ้นได้ไหมเนี่ย ฮะ
นี่เข้ามาแล้วพี่สบายมากเลยทีเนี้ย
เป็นไงเป็นไงฮะ
สีหน้าต่างเปิดด้วยอ่ะ ขึ้นมาไหมพี่ขึ้นมาไหม
ขึ้นมาใช่ไหม
ได้
โอ้ เป็นไงฮะ
โอ้ สบายมากเลยพี่โอ้ทำไมเรือมันเอียงแปลกๆอ่ะ
เราหนักเราเนี่ย
อ๋อ
แต่เราต้องนั่งแบ่งแบบอันนี้กันดีๆดีสมดุลน่ะ
อยากลองยืดอ่ะ
เอายืนทำไมอ่ะ
โอ้
โอ้
อากาศดีมากเลย
เป็นไง
เอ๊ะ เจอกัน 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 ว้าวพี่ฟีอยู่นี้ชิลมากๆเลยเนาะ
ใช่
ดูสิ
สนุกดีนะ
ว้าวชิลมากเลยโอ้ยพี่ฟีสนุกมากเลยอ่ะ
ใช่โฟกัสเหมือนเรากำลังล่องเรือที่ไหนสักที่เลยโฟกัส แบบเป็นบ้านกล่องกระดาษอะ
ได้พี่ฟิล์ม มาพี่ฟิล์มโฟกัสว่านั้นเราอ่ะมาพายเรือบ้านกล่องกระดาษเล่นกันดีกว่า
มา
นี่ดูสิเหมือนบ้านเราอยู่ในน้ำเลยอะเราก็พายเรือไป
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวไอ้จ้าก๋วยเตี๋ยวไอ้จ้า
ไม่ใช่แล้วโฟกัสไม่ใช่แล้ว
โห
จะไปขายของหรือไง
เห็นไหม
ขายเรือกับโฟกัสเอาพายไม่เป็นหรือไงเนี่ย
เป็นอ่ะ
พายนี่ไหม พายนี่เอง
ไปไหนอ่ะ
พายไปไหมเนี่ยพายข้างนี้เองครับ โอ้ เฮ้ยโฟกัส
หืม
พิมพ์ว่าพิมปวดทิ้งช่องอ่ะ
ทิ้งช่องอ่ะ
ว่าพิมทิ้งช่องอย่างนี้แล้วกันนะ
เอ้ยไม่ได้
ปวดกันเอง
ไม่ได้
งั้นเดี๋ยวพิมไปห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมา
โอเคโอเค
นี่ไงห้องน้ำเรา
อะไรเลยเบม
ไปห้องน้ำกัน
โอ๊ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคโอเค เฮ้ย พี่ฟิล์มไปแล้วงั้นเรานะก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวได้เลย เฮ้ยโหอะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วโอ้โห เดี๋ยวเรายืนดูบรรยากาศข้างบนดีกว่า โหบรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะดูสิเห็นชัดหมดทุกอย่างเลยอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมีนกด้วยอ่ะมีเต็มไปหมดเลยอ่ะว้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตัวอยู่ในน้ำช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยมีใครได้ยินไหม ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฮะ ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ฟิล์มช่วยด้วยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
เฮ้ยโฟกัส
พี่ฟิล์ม
เอาไหวไหมเนี่ยลุก
โอ๊ ย โอ๊ย
เป็นไงบ้างเนี่ยลุกได้ไหมลุกได้ไหมลุกได้ไหมลุกดิ
ได้ได้
ลุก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 
เอากล่องออกไปก่อนได้ไหม
เอา หุยกล่องกระดาษมันหนักอะโหยโฟกัสเกือบไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดฟิล์มมันไม่ทันนะโฟกัสต้องแย่แน่เลยเนี่ย โหย
ใช่ใช่ไหมฟิล์ม
กล่องกระดาษมันหนักได้ไงโดนกับน้ำอะมันเลยรั้งโฟกัสเอาไว้อะโอเคไหมเนี่ยตอนเนี้ยไม่เป็นไรมากใช่ไหม
ไม่เป็นไรมากพี่ฟิล์ม
โอ้ย
เดี๋ยวโฟกัสว่านั้นเราไม่ต้องเล่นกล่องกันแล้วดีกว่าเราเล่นน้ำธรรมดาได้แหละพี่ฟิล์ม
แล้วก็ไม่ได้ยังไงให้มันจมอย่างนั้นนะ
ก็โฟกัสแค่ยืนอยู่บนกล่องกระดาษแล้วทีเนี้ยมันก็คว่ำลงไปเลยอ่ะ
โอ้ยเล่นอะไรก็ต้องระวังสิโฟกัส
โอเคกันโฟกัสว่าเราเอากล่องกระดาษออกจากน้ำมันก่อนดีกว่า
ดีดีดีโฟกัส
โอ้โหหนักมากเลยพี่ฟิล์ม
หนักจริงโฟกัส แล้วเอากล่องใหญ่มาด้วยเนี่ย เอาไปเอาเองโฟกัส โฟกัสด้วยโฟกัส เป็นแบบ
ไม่
โอ้ย หนักมากเลยโฟกัสหนักจริงๆเนี่ยขนาดเป็นตัวโตเนี่ย
ไปเล่นน้ำกระป๋องกันดีกว่าพี่ฟิล์ม
โอเค หนีไปนู่นแล้ว
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้
ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดแต่ความในใจที่มีต่อเธอ
Thank you for having นะ
อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ
ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน so much thank you very so much thank you very so much oh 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 so จะเปิดประตูหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามเธอเป็นคำตอบนั้นทุกๆข้อความและจะให้ความรักเป็นล้านหัวใจ
วันที่พบเธอจากที่เคยเท่าๆกับกลายเป็นสดใส เป็นความรักและความเข้าใจ
เป็นเพราะเธอรู้ไหม it's only you.